ก็ มันต้องพูดว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมก็ถามตามไฟต์บังคับเหมือนกัน
ถ้าเราไม่ฝากนี่แม่งเขาจะแอนตี้เราแล้วไม่ไปดูหนังเราถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากใช่ป่ะ มัน คือมันอย่างนี้มันมันมัน เข้าใจนะว่าหนังเรา หนังเรา สามสี่เรื่องที่ผ่านมา มันก็เป็นหนังอยู่ในโหมดเราเรียกว่าโหมดหนังส่วนตัว มันก็จะดูยากนิดนึง เพราะว่ามันไม่มีเรื่องมีราวมันไม่มีแล้วมันเป็นอารมณ์ของเราเองล้วนๆเลยใช่ไหม แล้วก็หนังแบบนั้นมันก็ยากหน่อย อย่าว่าแต่ดูยากเลยทำก็ทำยาก แล้วมันก็บางทีก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นโหมดนั้นนะเรื่องนี้มันเป็นโหมดแบบว่าเอาเรื่องคนอื่นมาทำเป็นหนังแอคชั่นเป็นใช่ไหมมันมีนู่นมีก็ แล้วก็ เป็นหนังอยู่ในโหมดแบบ ตั้งใจทำหนังให้คนอื่นดู ทำให้หนุกอะไรเงี้ย ก็ก็ชวนมาดู ชวนมาแบบ ว่า พอเราทำหนังแบบนี้แล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นไงอะไรเงี้ยเป็นหนังมีคนไล่ยิงกันด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเริ่มมา ก็อยากจะชวนมาดู